ครับมาเบิ่งครับเช้าๆกับข้าวปั้นครับยายตึงกับพ่อใหญ่คมครับ
เออของ
มาซอยเขาบ่เฮ็ดหยังแม่มื้อนี้
หมก ปลาใส่ปีก็ หวาน
แฟนคลับยายตึงขอมาบ่แล้วจัดให้ซั่นบ่จัดให้ซั่นบ่อีปั้นเฝ้าอิหยังนั่นน่ะฮะเฝ้าปลาซั่นบ่เอาปลาอีปั้นกันนะปลาอีปั้นกันนะนี่บ่มีปีนะครับมื้อนี้ไผสิเฮ็ดตามมีปีกับปลาดุกมีตะไคร้ครับไข่ไม่หั่นไปเรียบร้อยแล้วแล้วแม่บอกว่าใส่ข้าวแป๊บ
เห็นแล้วบ่
บรรยากาศเช้าๆของไอ้ปั้นมอมแมมนี่ปั้นหน้ามอมแมมนี่อืมปั้นหน้ามอมแมมนี่มันเอามันเอานี่บ่ได้ตึงนี่ว่ามันนั่งเฝ้าอันปลาดุกซั่นบ่มากัดปลาเล่นนี่เด้เพิ่นอืมไม่อาบน้ำโอ๊ยไม่อาบน้ำปั้นเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ตึงอุ้ยเอาปลาดุกมันก่อนนะเอาปลาดุกมันก่อนนะไปแล้วเด้อที่นี่แล้วเด้อพี่ไปแล้วเด้อที่นี่แล้วไปแล้วไปแล้วพี่พี่เอ้าแล่นมาแล้วโอ้ยแล่นมาซั่นบ่ของอีปั้นซั่นบ่อยู่นี่โอ้ยมันเฝ้าปลาดุกตัวบ่ได้แท้นี่ว่าเอาเพิ่นหนีก็บ่ได้มาเฝ้าเอามันหนีกันนะมันหนีกันนะเอาเอาเอาเร็วเอาเอาเอาโอ้เฝ้าปลาซั่นบ่กินเป็นอยู่ซั่นบ่อยู่เหียเร็วปลาดุกมันเหียเร็วปลาดุกเหียเร็วเหียเร็วเอามาลาทางนี้แล้วโว้ยว้าไปอีอันปั้นปลาดุกสองตัว
ตุกละลายแล้ว
หก
อืม บีแตก
บีแตกแล้ว
มันสิขม
หมกปลาหมกปลาดุกนี่ใส่ปีใส่อิหยังเนี่ยแม่
แต่ตะไคร้
นี่บ่
ผักอีตู่
ปลาดุกสองตัวได้จักหมกนี่ครับว่า
บ่ได้จ้ะ แต่เราเฮ็ดหมกใหญ่เนาะหมกน้อยก็ได้น้อยหมกใหญ่ก็ได้หลาย
คือบ่มีปอกน้อยเจ้าจั่งเข้า
มันบ่เข้าบ่ได้
บ่ฝนเลยบ่ใส่พอฝนเนาะ เขาปั้นมันไม่มากัดตายบ่ อ้อ ไปนอนแล้ว ว้า ขึ้น มันอยู่ตาละมั่งแล้ว
ไปเถอะ
นี่ครับแล้วก็สิปิ้ง
เอามั่งไปลูกเบอร์เบิ่งตรงนั้น
ปิ้งปลาแห้งแม่เฮ็ดเองครับ กับปลาทู แล้วก็ไอ้ข้าวปั้นนอนอยู่นั้นนะครับนะนั่นเฮ้ย ปั้นมันนอนหนาวๆนั่นน่ะ สูตรนี่สูตรอีสานบ้านๆเขาเลยบ่แม่
อืม การบ้านเราเฮ็ดจั่งซี้แหล้วเนาะ
บ่ใส่กะทิแม่นบ่
ถ้าใส่ตะไคร้
ใส่หอมอยู่บ่แม่
บางคนก็ใส่บางคนก็บ่ใส่
ใส่แล้วจั่งหลายๆขึ้น
แต่ว่าขาดบ่ได้คือตะไคร้มันสิทำให้ เป็นหมก
ใส่พริกอยู่บ่
โอ้ยพร้อมแล้วเนาะ กระเทียมพร้อมแล้วหอม
ผู้ใดมาเฮ็ดกับข้าวแม่แรกแรกแม่ใหญ่สอนบ่
อืมพื้นบ้านเขาก็เฮ็ดจั่งซี้กันเนาะ
เฮ็ดกินเองเรื่อยเรื่อยล่ะติ เบิ่งเอาบ่แม่แต่น้อย บ่
เบิ่งเอาแหล้วเนาะเพิ่นพาเฮ็ด ตั้งแต่แกงเผ็ดนั่นเพิ่นก็พาแกง อีสานแต่กี้มันพ่อแม่แต่กี้มันบ่มีอิหยังเนาะ บ่มีตลาด ทุ่งไร่ทุ่งนาหาได้จั่งได้เฮ็ดกิน แล้วก็ประยุกต์เอาล่ะ ได้เป็นตาแซ่บ มีแต่บักหุ่งตำนั่นล่ะ
แกะซอยแกะซอย
บ่มีเผ็ดมีเผิดบ่มีผัดเผ็ดแกงไทยดอกสมัยโบราณ ใช้กระบองใช้ตะเกียงแต่สมัยแม่เป็นเด็กน้อย เงินสลึงก็ดำดำ เงินขี้กั่ว ผงชูรสก็บ่ได้กิน
แซ่บอยู่คือเก่านั่นล่ะบ่มีผงชูรสเลย
แซ่บตั่วมันบ่มี
แม่ขูดออกมาหยังนี่แม่
พอหัว ใส่ คนเขาก็ใส่หมกมันจั่งหอม ผักอีตู่ แบบไทยไทยแหน่จักหน่อยก็ใส่หูดใบหอม แม่นเบิดล่ะข่าตะไคร้ขิง เขาเจ้ามักอีสานก็บ่ค่อยใส่หลาย ใส่ตั้งแต่กระเทียมกับ ตะไคร้ โอ้
ใส่ตะไคร้กระเทียมลงไปครับ ปิดอีกบ่ ลูกโดดพร้อมบ่แม่
เออเงี้ยเพิ่นจัง ซั่ว
เอาเดี๋ยวโมดิบมากครับ ปลาจิซัว
นี่ก่อนจังตำปีเด้อ เลย
ใส่ปลาแดกลงไป
เข้มไว้เถอะเด้อ บ่เข้มไว้ปานใดบ่หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้ยังเข้มไว้
แกะน้ำปลาอยู่ครับ
ใส่มะเขือหวานจักหน่อยเป็นหมก แล้วก็หัวออก หัวน้ำหน้า
ปีนี้ต่ำบ่ที่นี่
ตำ หมกหนูหมกไก่
ต้องตำเหมือนบ่แม่หมก
อืม
ตำมันเป็นหยัง
ตำมันละเอียด
จั่งแจ่วข้าวเกรียบบ่
หมกแจ่วข้าวเกรียบ
ละเอียดส่ำใด
เอาต้นหอมมาพอมาจะเก็บนะ ต้นหอมมาใส่หอม
ต้นหอมแป๊บนึงครับ
ต้นหอมมาใส่
เดินทางไปต้นหอมครับแล้วก็จะเจอเขาปั้นนะครับ เขาปั้นนอนหลับตา ตุ้ยตุ้ยอยู่นี่นะครับเอาจากต้นแม่
หาหกต้น
หาหกต้น นี่ครับ ต้นหอม แม่ ด้วงด้วงด้วง โอ้ย อีตูครับ แล้วก็ผักหอมครับต้นหอม ลงไปนิดหน่อย
ถ้าเป็นหนูเป็นกบ
เขาบอกให้หมกกันหนูให้เบิ่งแหน่
เพิ่นสิเฮ็ดตำเพิ่นสิเฮ็ดตำซะก่อนอันนี้มันคนเอาซื่อ
หมกหนูคือกันบ่
เออคือกันแต่ว่ามัน ใส่ตำในครก
อืม
จะจุจะเจะจั่ง แซ่บแจ่วข้าวเกรียบ
เขาบอกเขาอยากเบิ่งหมกหนูหมก กบว่าซั้น ยามมีเลยบอกเขาอยู่ว่าต้องเบิ่งไปตามฤดูมันมีหยังก็ซื้อมาเฮ็ดให้เบิ่งไปเรื่อยเรื่อย
แล้วคนไปคนมามัน อืมเป็นผักเป็นฝีมันก็สิยุบลง แล้วมันก็สิเหลือแต่ตอนนั่นล่ะ
บ่ใส่อั่นใบมะกรูดบ่
บ่ ผักอีตู่
ใส่แต่ผักอีตู่แล้ว สิบสามนาทีแล้วแม่ อืม ห่อบัดทีนี้ บ่ใส่ลูกโดดหลายหลายแม่จั่งจ๊วด
มีมันสุกแล้ว
บ่ สุกเบิดแล้วพริกก็เลย เดี๋ยวเด้อแม่ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดถ่ายรูปก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวปิดกล้องถ่ายรูปก่อน เออขึ้นสูงสูงไว้ พอถือให้ว่ากันนะถ่ายรูปว่ากันนะ อยากปิดกล้องนี่เอายาวๆเลย ถือไว้จั่งซี้ล่ะ ถือไว้เบิ่งจอ แป๊บหนึ่ง
ใบหูหอมบ่ใส่
เดี๋ยวแม่งเว้ย
หอมโพด
อืม
ใส่จั่งซี้ล่ะเอา Luk Esan เรานี่ล่ะ เดี๋ยว สวยพร้อม
ก็สวยกันนั่น
เอ๊ะ ฮะ นี่ได้หมกได้อีกได้ไหมก็บ่เห็นหมกอีกนะ
หือ
ซุปหน่อไม้ได้ไหมเขาเจ้าแนะนำมาอยากกินอยู่อยากกินกับผักกาดหญ้าไหม บ่ได้กินโดนแล้ว
อากาศย่าง มีอยู่บ้านหนองสูงน้อย
ซื้อมาใหม่ตัว เออ
มันสิอึด
ซุปหน่อไม้ซั้นดอกเขาเออว่าบอก หมกก็ได้ เอา วางอยู่พ่อเป็นยังไง เล็กหมก นี่หมกหนึ่งวัน โอ้ยสี่หมกกูตัวนี้
มีความล้างหลายๆน้ำเด้อหัดเอาบ่ได้เลยหมู่บ้าน
หมกสุดท้ายครับ ได้ เรียบร้อย